สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็น วันนี้มาหาผัก จากที่สวนกินเนาะ ผักสดๆ ผักบุ้งวันนี้จะไปทำอะไรนะ
ผัดน้ำมันหอย
แล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรอีก
เอา ผักชี ผักชี กับผักชีลาวไปกินน้ำพริก
ผักชีผักชีลาวกินน้ำพริก มื้อค่ำ หรือมื้อเย็น ค่ำแล้วแหละ
แล้ว เดี๋ยวมีผักเยอะมากเลย ผักอะไร
เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ปลูก เหลือก็เอาไว้ขาย
ร้อยหนึ่ง พี่ชายถูก เออ เต
เห็นไหมครับ
ไอ้นี่
เป็นสวนผัก
นู่นฝั่งนู้นเยอะ ฝั่งนู้น
เป็นพื้นที่ของโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนก็ให้ ชุมชนมาปลูกแล้วก็เหลือก็ขาย หรือกินกันเองในครัวเรือน พื้นที่ใหญ่ เห็นไหมครับ ตามแปลงแบ่งเป็นล็อกๆก็คือ ใครอยากจะมาปลูก ก็ปลูก เป็นวิถีชาวบ้านเนาะ เห็นไหมครับ โอ้งาม เขาเก็บกันหลายรุ่นแล้วครับ พริกงาม พริกดก
พอไหมพี่ชาย
อืมได้อยู่ แค่นี้ก็ได้หนึ่งจาน
อะไรเนาะ
อันนี้ก็
เรา เรา
มีหลายอย่างนะครับผัก หลายอย่างหลายชนิด
นู่นทางบนนู่น
เห็นไหม ข้างบนก็เป็นบวบ
นู่นแม่แม่นู่นผักจีนเมื่อแม่อ้อย
บวบ เป็นพื้นที่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก เป็นวิถีชาวบ้านครับ ไม่ต้องซื้อของแพงๆไม่มียาฆ่าแมลง เห็นไหมครับ
อะไรเห็น บอก นึกว่าคนนะนะ
อืม
เอาไปพิสูจน์แล้ว
อ๋อเห็นไหม
อันนี้ก็จะผักชีลาวไหม
โอเคแค่นี้ก่อนนะครับผม
ผักชีลาว